เพื่อนๆตั้งใจฟังคนสั่งนะคะ
แทนนะครับ
เดินเข้าไปอีกลูกข้างหน้าเนี่ยเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ทหารก็ ก้าวเข้าไป
ที่ผ่านไปนะคะก็เป็นการบูมของสาขาวิชาปฐมวัยนะคะของศูนย์สมุทรปราการนะคะก็จบไปอย่างเรียบร้อยนะคะสวยงามมากและตื่นเต้นมากเลยค่ะ เร็ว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 
ค่ะที่ผ่านไปนะคะก็เป็นบูมเอกคอมพิวเตอร์ศึกษาของศูนย์สปนะคะ ก็จบไปอย่างสวยงามค่ะ